หัวอกแม่เปิดข้อความแม่เอส กันตพงศ์สะเทือนใจ ลั่น ครอบครัวและทุกคนรออยู่นะครับ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆ อดเป็นห่วงไม่ได้สำหรับพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์ที่วันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา พระเอกชื่อดังเอส กันตพงศ์เกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ของช่อง โดยแพทย์เผยว่ายังระบุสาเหตุไม่ได้ อาการน่าเป็นห่วง ต้องดูอาการวันต่อวันทำเอาแฟนๆ แห่ส่งกำลังใจกันยกใหญ่ ผู้จัดการส่วนตัวของเอส กันตพงศ์ได้เผยว่าเอสเกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ของช่อง ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการรักษาตัว แต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุการป่วยได้ เบื้องต้นแพทย์ขอดูอาการวันต่อวัน ก่อนจะกล่าวเสียงสั่นเครือว่า ตลอดชีวิตพระเอกหนุ่มสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว อยู่ๆเกิดเหตุการณ์แบบนี้จึงรู้สึกเป็นห่วง แพทย์ยังตอบไม่ได้ว่าอาการจะดีขึ้นเมื่อไหร่ ทั้งนี้วงในเล่านาทีเกิดเหตุโดยเล่าว่าร่างของพระเอกถูกนำส่งโรงพยาบาล โดยมีการหัวใจหยุดเต้น ต้องปั๊มหัวใจบนรถเข็นตลอดทาง ซึ่งการปั๊มหัวใจสำเร็จผล แต่ตอนนี้อาการของพระเอกดังอย่างน่าเป็นห่วง ล่าสุดคนเบื้องหลังหลายคนในวงการบันเทิงได้ขึ้นข้อความส่งกำลังใจและต่างเฝ้ารอปาฏิหาริย์ให้พระเอกนิสัยดีคนนี้กลับมาหาทุกคนอีกครั้ง ขอส่งกำลังใจให้พระเอกนิสัยดีคนนี้ปลอดภัย ฟื้นตัวโดยเร็ว ต่อมาคริสตี้โพสต์ภาพลูกสาวน้องวาเลนติน่านั่งอยู่ข้างเตียงคุณพ่อ พร้อมเล่าว่า ลูกสาวนั่งรอพ่อของเธอทุกวัน ถึงจะเหนื่อยจะเบื่อแต่ก็เข้มแข็งที่จะอดทนกับมันเพราะรักพ่อมาก แม่เอส กันตพงศ์โผล่กลางไอจีลูกสะใภ้โดยระบุว่าลูกเอส กันตพงศ์บำรุงรักของแม่ต้องกลับมาปกติเหมือนเดิมในเร็ววันนะลูก ครอบครัวและทุกคนรออยู่นะครับ